กกราบสวัสดีนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวงัวทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับมาก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมลุงเซิงงัวนะครับเนาะ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เฮาได้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปหาเบิ่งงัวของผมเองนะครับ ในส่วนที่อยู่บ้าน สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะเฮาก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัวในส่วนที่อยู่หน้ากันนะครับเนาะ อ่างัวที่อยู่หน้าเฮานะครับเนาะอยู่มีทั้งหมดนี่ก็แปดโตวนะครับเนาะรวมทั้งงัวน้อยงัวใหญ่ในส่วนที่อยู่หน้ามีอยู่แปดโตว นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันว่า แต่ละตัวเป็นอย่างไรมากไดนะครับเนาะ นี่นะครับ สำหรับงัวแดงสามตัวนี้นะครับ ตัวแม่ นี่แม่นี่แล้วก็แม่น้อยนะครับเนาะเป็นงัวที่เฮาเพิ่งซื้อเขามาใหม่นะครับเนาะ นี่นะครับจะค่อนข้างจ้อยแน่นะครับเฮาเพิ่งซื้อมาใหม่กับลูกเพิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาว ซี วาย นะครับเนาะ เป็นตัวแม่นะครับ ลูกสาว ซี วาย วัยสองเดือนกับอีกสิบห้ามื้อนะครับ นี่นะครับ อยากหายแน่นะครับงัวบ่ท่านได้ ลึงกับเฮาปานใดพอดีเฮาเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ นี่นะครับ เป็นลูกสาว ซี วาย นะครับ เป็นผลงานของผมเองนะครับ ไปผสมไว้ วันนี้เจ้าของเพิ่นอยากขายนะครับเฮาก็เลย นำซื้อมานะครับ เพราะว่าเฮาฮู้ประวัติของมันนะครับเนาะเฮาเป็นผู้ผสมไว้เอง เป็นลูกสาว ซี วาย นะครับเนาะสองเดือนนะครับ นี่ครับเฮามีใบมีหยังหลักฐานชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เป็นแม่เพิ่นนะครับ ส่วนนี้ เป็น ใหญ่ของตัวน้อยนะครับเนาะซื้อมาสามตัวนะครับ แม่ลูกเป็นตัวแม่ทั้งสามเลยนะครับ นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ ส่วนนี้เป็นแม่ แต่อันนี้เป็นน้องนะครับ เขาซื้อมาสามตัวนะครับ ผมเป็นงัวสิซื้อเข้ามาใหม่เป็นงัวแดงทั้งสามตัวเลย นะครับ นี่ตัวใหญ่เพิ่นจะค่อนข้างเป็นงัวสันต่ำแน่นะครับ ส่วน นี่เป็นลูกซีไว แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ เป็นลูกของแม่ดำ ที่อยู่บ้านนะครับ ที่ที่แม่ดำใหญ่ที่อยู่บ้านที่เขาถ่ายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ตัวนี้เขาขุดเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้อายุปีก็อีกสามเดือนนะครับ นี่ครับ ปีอีกสามเดือน ส่วนเขาก็จะมีแม่ชาโลเล่นะครับ เลือดหาสิบอยู่ตัวหนึ่ง นี่นะครับ เป็นแม่ชาโลเล่ นี่นะครับ เป็นมีลูกแล้วตัวหนึ่งนะครับเนาะลูกคนก็อยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งลูก ตอนนี้ยังท่านได้ผสมนะครับเนาะลูกได้ ลูกเกิดตุลา ลูกได้สี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับห้าเดือนกว่า นะครับตุลาพฤศจิกาธันวา ห้าเดือนจะเข้าหกเดือนแล้วนะครับเพราะมันเกิดสามสิบตุลานะครับ ผม นี่นะครับจะค่อนข้างจ้อยแน่เพราะว่าช่วงนี้ว่าเฮาบ่ได้กินหญ้า กินแต่อาหารนะครับซึ่งมื้อนี้เฮาก็เอาอาหารมาแต่เฮาแต่ไหนให้กินนะครับเนาะ มาเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องถ่ายคลิปเบิ่งก่อน นี่นะครับ เป็นลูกของแม่ชาโลเล่ ตัวนั้นนะครับ เป็นลูกของปีศาจแดงนะครับตัวนี้ ตอนออกมาก็คือจังสิเป็น บามัน ผัดพ่อใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นชาโลเล่น้ำแม่นะครับผม เพราะตัวนี้เขาผสมปีศาจแดงไว้นะครับ อายุ ตุลา สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่ สามสิบนี่ครบหกเดือนครับ สามสิบเมษาครบหกเดือน นี่ครับยืนคู่กันกับลูกซีไว้เลย ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเนาะ ตัวลูกซีไว้เป็นตัวแม่ นะครับนี่ครับแม่เพิ่นนะครับเป็นแม่ของ ชาโลเล่ ท้องผสมตอนนี้ยังท้องว่างอยู่นะครับเนาะยังท่านได้ผสมนะครับ เอามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็นงัวลูกผสมนี่ครับเป็นงัวขาวงัวเท่า เป็นงัวสาวนะครับตัวนี้เขาผสมไว้แล้วนะครับผสมเจ้าตู้เย็นนะครับเนาะงัวขาวคือกันนะครับผสมพอเท่างัวขาวไว้ ยังท่านได้ผ่านรอบนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงว่า จะผ่านรอบบ่นะครับ นี่นะครับเป็นงัวสาวเพิ่งผสมไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังเป็นงัวสาวหน่อยอยู่นะครับยังท่านใด เป็นสัตว์ ตัวนี้ผสมไปมือวานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้พอเพิ่นมา จูให้เบิ่ง นี่นะครับน้องถุงเงิน ตัวนี้เขาผสม อ่า เอส ซี ศูนย์ห้าศูนย์ไปนะครับแดงใบเล่นะครับ ผสมงัวของพี่หมอก่อยเข้าไปทีมงาน นี่ครับ ตัวนี้ไปผสมผสมเมื่อวานตอนเย็นนะครับเนาะ ตัวนี้ผสมงัวแดงไปนี่ นี่ครับ ผสมแดงใบเล่ไว้นะครับเนาะกลับมารอลุ้นกันเบิ่งว่า จะผ่านรอบจะติดบ่หรือจังใดนะครับเป็นงัวสาวคือกันนะครับตัวนี้ ซื้อเขามาคือกันครับผมบ่เป็นงัวลูกคอกเนาะส่วนตัวนี้เป็นงัวลูกคอก นี่ครับลูกปีศาจแดง แม่เป็นชาโลเล่ครับออกมาตอนแรก ก็นึกว่าจะเป็นบามัน เพราะว่าขน สีแดง ออกมาเปิดเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สงสัยเลือดแม่แห้งกว่านะครับเนาะ ก็เลย ท้าทางออกไปทางชาโลเล่นะครับเนาะนี่นะครับ เขายังตั้งแต่สวนเข้าสวนยัง นี่เขาก็จะมาให้อาหารกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ครับลูกไส้ปีศาจแดง ส่วนนี้เป็นลูกสาวของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเนาะไอ้มดเอ็กนะครับไว้สองเดือนครึ่ง นี่นะครับ ยังท่านในลิงคนปานใดนะครับพอดีเพิ่งซื้อเขามาใหม่ ยังท่านในชินกับเจ้าของใหม่ปานใด นี่นะครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ไอ้มดเอ็กนะครับเนาะ ก็คาดว่าเขาน่าจะเก็บไว้เป็นแม่บอกของฟาร์มเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งใกล้ๆกัน ว่าท่านในคุณปานใดครับ นี่ครับ ครับเจม นะครับ ส่วนของเขาก็จะมีนี่นะครับแร่ธาตุ เสริมให้กินนะครับเนาะเป็นแร่ธาตุก้อน ให้งัวเลี้ยนะครับเนาะเป็น แร่ธาตุก้อนสีขาว <coughs> นี่นะครับ แม่กับลูกครับนี่ลูก ผลงาน ซี วาย ศูนย์เก้าหก ไว้สองเดือนครึ่ง เดี๋ยวอีกจักน้อยเขาก็คอยขุดเขาเนาะครับเนาะคอยมาทำการ ขุดเขาอีกเทีนึง นี่นะครับเบิ่งใกล้ๆ ทองขาวนะครับ จะเป็น ของลูกซีไวส่วนมากก็จะทองขาวแบบนี้แหละครับ ตัวนี้ผสมเองกับมือนะครับเนาะก็เลยเจ้าของปืนจะขายก็เลยซื้อมาเก็บไว้ นี่ครับอวัยวะเพศดำ นี่ครับ แม่เพิ่นก็เป็นโบส แต่จอยนะครับ นี่
เยี่ยมใจแบบ
ครับ นี่ได้พ่อพี่น้องเป็นตัวไปเลยเนี่ยจังน้อยบ่ อืมครับ
ถ้ารถหลายก็ไปได้
ยืนยืนคู่กันกับลูก ไส้ปีศาจแดง หุ่นไล่เลี่ยกันนะครับอายุ สูสีกันเพิ่นนั่นหกเดือน นี่นะครับ ลูกปีศาจแดงกับลูกซีไว แต่เพิ่นหนึ่งเกิดจากแม่ชาโลเล่นะครับไปทางแม่เมดเลย นี่ครับพ่อพี่น้อง ยืนเฮี้ยงกัน นะครับเบิ่งชัดๆนะครับเนาะ ส่วนตัวชาโลเล่นั่นเป็นลูกปีศาจแดงตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเนาะส่วนตัวนั้นก็เป็น ลูก ผสมพันธุ์เพิ่นผสมจริงไว้นะครับเนาะเราซื้อเขามา นี่นะครับ ส่วนใหญ่เพิ่น อ่าเจ้าของเก่าเขาเจ้าผสมโตไว้นะครับเนาะเขาก็บ่รู้ว่าเป็นลูกโตใด นี่ครับเป็นใหญ่ของลูกที่ไว้ตัวนั้น แม่กับลูก รวมกันสามตัวนะครับเนาะ ยกมาสามตัวพร้อมกันเลย นี่ครับ เบิ่งท่าทางการยืนของเพิ่น สีแดงเข้มอยู่นะครับเข้มก็แม่อยู่แต่บ่รู้ว่าพ่อใหญ่ขึ้น สีจะสีดอกบ่หรือจะเหลืองบ่หรือจะยังคงความแดงไว้อยู่คือเก่านะครับเนาะ นี่ครับค่อยเข้าค่อยๆมา พัฒนาสายพันธุ์อีกเทื่อนึงนะครับเนาะเอาพอดีๆมาใส่ เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าจังใดนะครับเนาะ ส่วนนี้นะครับ ถ่ายกินอาหารครับตัวนี้มายืนรอถ่ายกินอาหารกัน นะครับ มีอยู่หน้าทั้งหมดนี่แปดตัวกับควายอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะควายก็อยู่ในหนอง นี่ครับนั่นก็คือขอกฟาง ที่เอาไว้เก็บฟางไว้นะครับเนาะ นี่ครับ นี่นั่นก็คือคอกงัว ส่วนทางนั้นคือแปลงหญ้านะครับเนาะ บ่มีน้ำหดนะครับหญ้าตายหมดนะครับงัวก็จ่อย นี่ครับไป ถ่ายงัวผู้อื่นพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่งัวอ้วนกลับมาเบิ่งงัวเจ้าของแล้วมีแต่ตัวจ่อยๆนะครับเนาะ อาหารก็ให้กินอยู่แต่ก็มันหลายคือว่าแหละครับบ่สู้ปานใด ก็ให้กินไปพอนี่ยามมีหญ้าเฮาก็ค่อยเกี่ยวหญ้ามาให้กินอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ก็นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะเฮาก็ ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปนะครับเนาะฝากไว้ก็แล้วกันนะครับเนาะสำหรับช่องผม หนูเสื้องัวนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดจะพาพ่อแม่พี่น้องไป ติดตามไปส่องเบิ่งผลงานของลูก งัวดังๆที่กำลังฮิตในปัจจุบันนะครับเนาะว่า เป็นจังใดลูกของแต่ละตัวเกิดในแม่แต่ละแม่ความแตกต่างกันจังใดเพื่อจะเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ไปผสมนะครับเนาะสำหรับนี่ก็คือลูก ซี วาย ตัวแดงนะครับตัวแม่กับลูก ปีศาจแดง ตัวผู้นะครับเกิดในแม่ชาโลเล่ตัวนั้นนะครับเนาะผลออกมาก็เลยเป็นชาโลเล่น้ำแม่ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมทางผมนะครับช่องลุงเซิงว่าก็ขอ อ่าอำลาพ่อพี่น้องไปนะครับเนาะจึงได้กับฝาก เป็นกำลังใจซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม